โอ้ไม่
เพิ่นบอก
ใช่มองหัว
สวัสดีครับ ไปใส่ตุ่มปลาไหลน้ำบางก้อยเลยครับเด้อ เอฟ ซี นี่กำลังสิออกไปนี่ครับเนี่ย เนี่ยบอกหอยสดพี่น้อง ตอนใส่ บางก้อยสิบเห็นเพิ่งนะครับเด้อน้ำลายบาดบ่มีมือถือกล่องจักสิ จับอันนั้นอันนี้อีกก็ย่านกล่องยกน้ำผมเห็นบ่มีเงินซื้อครับผมอ่ะตอบ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเด้อ เอฟ ซี สุภูทุกคนครับผม เช้ามื้อนี้บ่าวก่องก๋อยมา ใส่ตุ่มปลาไหลอีกแล้วครับผม บรรยากาศ ครับผม น้ำก็ไหลพอน้ำเด้อพี่น้อง ไปบ่าวก่องก๋อยพาลงไปยามตุ่มตุ่มเอียนครับผม ที่ผ่านมาผ่านก็ รอส้มติดตามครับผม ผ่านมาเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ตอนเช้าๆพี่น้อง นี่ครับ หลังแหลกคือพี่น้อง ผมอยากว่างเปล่าอยู่แล้วคือ อ้าวทานครับผม ตัวหนึ่งครับผม ตัวเล็ก เนาะ หลังแหลกแหกมันเนาะ ลุยครับพี่น้องลุย หลังสองครับผม หลังสองครับ ผ่านมาเนาะพี่น้องเลย หมู ตัวเล็กพี่น้อง ตัวหน่อยพี่น้อง อ่า ผ่านครับผมผ่าน ผ่านอย ลุยครับ หลังต่อไป ไม้ของบอลก้อยคืออยู่พี่น้อง ครับใส่เวทก็มีครับผม ใส่เวทออกอ่ะตุ่มคือลมเนาะพี่น้อง ลมครับผม ยังคือลมวะ ลมมาพันนี่ว่า โอ้ผมดีใจเลยเนาะ หน้านี้ นะครับ ใส่ตุ่มปลาไหลเลยครับเด้อ เอฟซีสุขุทุกคน นี่ครับ น้ำเลยครับ ใส่เนื้อคอพร้อมพี่น้อง เบียดเดียดเนาะอีปิงกัดผมบ่ เบิ่งก่อนพี่น้อง ครับ สองตัวครับ ตัวนึงกับซ้ำ นี่ก่อยพี่น้อง ฮะคือเฟ่เนาะตัวเนาะ หมอผ่านเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ผ่านครับผม ไปพี่น้องไป นี่ครับน้ำขนาดเลยพี่น้อง ไปพี่น้องลุย หลังซีพี่น้องไป มีอยู่จุดสี่หลังพี่น้อง น้ำไหมพี่น้อง ผ่านมาน้องพี่น้องเนาะ ผ่านครับผมผ่านผ่าน จะโตนิดหน่อยครับผมโตเล็ก อ่าผ่านครับผมปลาไหล อ่าลุยอีกครับผมตัวหน่อยๆครับผม ตัวเล็กๆ ลงเตียงพี่น้อง ก็เอาสำนีก็น้องพี่น้องเนาะตอน ยามพี่น้อง เกะกะครับผม คืออยู่ลุง